ครับผมแต่ว่าเมื่อวันที่
ฝนตก
ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาคือเมื่อวาน
ครับ ครับ
ก็มีหนึ่งอย่างนะฮะที่ร้อนไม่แพ้อากาศเหมือนกัน
เฮ้ยมีร้อนสี่สิบองศาอีกเหรอ
โอ้โหอันนี้ร้อนแบบระอุเลยทีเดียวเรียกว่า
เหรอ
Impact แทบแตก
อ๋อเมื่อวานผมก็ดูอยู่
เออ ฮะกับ The Star สิบ นะครับผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ
อืมอืม
The Star คนที่ สิบ นะฮะของประเทศไทยนะครับ
ใช่ ซึ่งรอบชิงเนี่ย final นะฮะรอบสุดท้ายคนที่ชิงกันก็คือคุณเต้กับคุณกั้งนั่นเอง่
ใช โอ้โหเรียกว่าแบบว่าคือมาแบบแฟนคลับนี่แบบว่าส่งกำลังใจให้แบบ
นะฮะ คือเรียกว่าสองคนนี้เนี่ยอยู่บนเวทีเนี่ยงัดออกมาโชว์เต็มที่เลยนะฮะ
สูสีเลยนะ งัดความสามารถ
ใช่ครับ
เออออกมาโชว์กันเลย
<laughs>
ฮะนี่ครับดูภาพบรรยากาศของเมื่อวานกันหน่อยนะฮะ ก็มีการโชว์
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ก็คือมีการโชว์เล็กๆน้อยๆนะครับวันเสาร์เนี่ยเขาก็มีการโชว์เหมือนกันแต่ว่าเป็นโชว์แบบครึ่งชั่วโมงนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาก็ขึ้นมาโชว์แบบเต็มที่แล้วก็ที่สำคัญยังมีเซอร์ไพรส์จากเหล่าพี่ๆรุ่นพี่เดอะสตาร์ด้ว้ย
ครับ คือ โอ ยมากันหลายคนเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นนี่แกงส้มนะฮะคุณฮั่นนะคุณตั้มนะฮะคุณโดมน้องเชลีน
ครับ เออ
น้องน้องดี
ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ล่าสุดฮะมีเซอร์ไพรส์นะครับจากพี่บี้สุกฤษฎิ์ด้วย
อ่า เฮ้ยเมื่อวานนี้พี่บี้มาอย่างกับเทพเลยนะ
เออ
นะมาร้องเพลงให้เราได้ฟังกันประมาณ สองถึงสาม เพลง
คือเอาง่ายๆพี่บี้ขึ้นเวทีปุ๊บใช่ไหมนอกจากคนดูจะเซอร์ไพรส์แล้วนะครับน้องๆนะฮะเหล่าเดอะสตาร์สิบก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์ไม่แพ้กัน
คือไม่มีใครรู้นะว่าพี่บี้เนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์แล้วก็มาให้กำลังใจน้องๆแล้วก็มาร้องเพลงให้ฟังนะ
ถูกต้องนะครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะเรามีภาพบรรยากาศนาทีสุดระทึกใจครับ
อ่า
ของหนุ่มกั้งนะฮะที่เขาได้เป็นเดอะสตาร์สิบนะครับผมตอนที่จะประกาศเนี่ยว่าแบบเขาได้เป็นเดอะสตาร์เนี่ย
ใช่ ลุ้นจริงๆนะแล้วก็คุณบอยถกลเกียรติไปให้รางวัลด้วยมือตัวเองเลยอ่าไปดูนะครับ
ลุ้นมาก เออ มาดูฮะ
ผลคะแนนโหวตทั้งหมด อยู่ในมือผมนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีนะฮะที่คะแนนโหวตสูสีกันมากๆนะครับมีหนึ่งคนได้ไป ห้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอีกหนึ่งคนได้ไป สี่สิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ครับ
ฉิวเฉียดกันมากๆเลยทีเดียว
เดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ กั้งครับ
นักร้องของไทยทั้งคู่ไม่เคยผิดหวังครับ แล้ววันนี้ความฝันก็ไม่ทอดทิ้งเขาไปไหน คนไทยทั้งประเทศตัดสินให้เขาได้เป็นเดอะสตาร์คนที่สิบของเมืองไทย กั้ง วรกร ศิริสร
ดีใจมากครับ ก็ไม่คิดว่า ความฝันของกั้งตั้งแต่เด็กที่เคยล้มไปแล้วรอบหนึ่งก็ จะกลับขึ้นมาทำตามได้อีกรอบหนึ่งแค่เข้าแปดคนสุดท้ายก็ดีใจมากๆสำหรับกั้งนะครับ ก็ขอบคุณตั้งแต่ทุกคนที่ให้กั้งมาเป็นสองคนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ ที่ทุกคนโหวตมาให้ก็ จะทำเต็มที่แล้วก็พัฒนาเต็มที่อย่างที่พี่ๆสามท่านบอกไว้นะครับ ขอบคุณพี่ๆสามท่านที่เลือกเข้ามาเป็นแปดคนสุดท้าย
ขอเรียนเชิญคุณบอย ถกลเกียรติ เฮรัญนะครับผมกล่าวต้อนรับศิลปินใหม่ครับผม